สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ตอนเที่ยงๆนะครับทางช่องเฮากับ สีผ้า FC มาตามแนวทางตัวเลขของเซียนกันอเนกนะครับ โทรคุยสัมผัสกันสดๆเลยนะครับ ครับสำหรับแนวทางตัวเลขเซียนกันอเนกนะครับ เลขตารางบ่ค่อยหลุดนะครับ ถือว่าหลายงวดติดเดินดีมากหลายงวดติดแล้วนะครับ เด็กในตารางสี่เหลี่ยมนะครับ และการงวดนี้ประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะครับ เซียนกันอันนี้ครับแนวทางตัวเลขของเพิ่นครับสิเดินทางไปทิศทางใด ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ ไปตามแนวทางตัวเลขของเซียนกันอเนกพร้อมกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพาแฟนครับ
เป็นไงบ้างเนาะงวดที่ผ่านมา
ครับ
โอ้น่าเสียดายค่ะ ไม่ชอบเลขสี่ไม่เอาเลขสี่
ค่ะ ใช่ คือในตารางของผมไม่มีสีแล้วถ้ามีสีผมก็จับเนี่ยแต่มันไม่มีสีผมไปเน้นเลย9395ไง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เออ
เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่งวดนี้
อ่า ครับผม เอาหรือยังครับ
จ้าเอาเลยค่ะ
ครับ ในตารางนะครับ มี741ครับ
ในตารางมี741เนาะค่ะ
ครับ
7
852ครับ
4 1 852ค่ะ
ครับ จับชุด2ตัวมี6ชุดครับ
ชุดสองตัว
เอานำแหน่
เอาเลยค่ะ เปิดเลย ชุดสองตัวค่ะ มีหกชุด
75 51 45ครับ
75 51
51
45บ่
4ครับครับ
จ้ะ
45ค่ะ
85
85ค่ะ
74
74 ค่ะ
74
87ครับ
87 ค่ะ
87
2ตัวเน้นที่75ครับ
เน้นไปที่75ค่ะ
ครับ3ตัวมี4ชุดครับ
สามตัวมีสี่ชุด ค่ะ
175ครับ
175
175ค่ะ
185ครับ
1
185ค่ะ
174ครับ
174
174ค่ะ
875ครับ
875จ้ะ
แปด
3ตัวเน้นที่815ครับ
เน้นไป 8
1 8 1 1 185ครับ 185
อ๋อ
185
185เนาะ
ค่ะ
ครับ
มีเลขวิ่งบ่ค่ะพี่
เลขวิ่ง ไม่อะครับ
อ๋อบ่มีเลขวิ่ง
คือมันเด่นกันหมดทุกตัว ทั้ง
อ๋อ
เนาะ
6ชุดไอ้6ตัวครับเด่นหมดเลย
เลือกยากเนาะค่ะเนาะเด่นทุกตัว
เด่นอ๋อ
ครับ
ค่ะ เป็นไอชุดสองตัวเฮานี่ก็เป็นชุดบนล่างเนาะค่ะพี่
ครับ2ตัวบนล่างครับ ไปกลับด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปกลับด้วยเนาะ
ไปกลับด้วย
ครับผม ถ้า FC ไม่ชอบตรงที่ผมจับก็ในตารางครับ
ค่ะ
อืม
เน้นหางเดียว75เลยป่ะพี่
ครับผม
โอเคครับ บนล่างเลยเนาะพี่เนาะ
บนล่างครับ
บนล่าง 75เม็ดเดียวเนาะอ้าย
ค่ะ
ครับผม
กลับด้วยนะจ๊ะ อ๋อแนวทางสวยเนาะพี่งวดนี้เนาะ
ผมก็คิดว่าถ้าไม่3ตัวก็2ตัวครับน่าจะเข้าเราบนล่างครับ
โอ
ครับ
หมดเนี่ย
้
สวยสวยอยู่พี่
อืม
ถ้า
แนวทางสวยเลยรอบนี้
ถ้าบ่เข้า 75น่าจะเข้า185เนาะอ้าย
ครับ ครับผม
อืม
เข้า
ครับครับ
ถ้
สาม
แนวทางสวย
าของผมมันหลุดมางวดหนึ่งมันจะกลับมาจะเข้ามาเป็น2ตัวก่อนอย่างเงี้ย
อ๋อคือวันที่ผ่านมาเฮาหลุดไปแน่นอนสองโตสองโตเฮานี่เขาแน่นอนเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ
อ๋อสิเป็นแบบนี้ตลอดเนาะพี่เนาะ
ครับ
อืมแต่ว่าพี่มักเจ็ดหารบ่ค่ะงวดนี้
ใช่ครับชอบ 75แล้วก็185ครับ
อืม อ๋อ 185
185
แนวทางก็บ่ถือว่าหลายตัวที่พี่บ่ถือว่าหลายหางนะ
อืม ครับ
น่ามีลุ้น FC เฮาน่ามีลุ้นครับ เพราะว่าแนวทางบ่หลายหาง
ถ้ากลับแน่ก็จะหลายแหน่จักหน่อยเนาะถ้าซื้อตัวตรงก็บ่หลายหาง
มันต้องกลับอะครับ ไม่กลับไม่ได้
อืม
แม่นเนาะตัวเลขแนวทางมันก็มี
ต้องกลับด้วยเลย
ต้องกลับ
ใช่ใช่
มันถึง
ใช่
ครับ มันถึงตับไม่แตก
นะฮะ
<laughs> กลับไว้เผื่อตับบ่แตกติ
ครับผมถ้าตัวกลับก็เบาหน่อยตัวไม่กลับก็หนักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่ FC
ก็เน้นเน้นตัวตรงเนาะอ้าย
ครับเน้นตัวตรง
ครับผม
อ๋อตัวกลับก็เบาๆเบาได้เบาติ
ค่ะ
ถ้ามีทุนก็เอาเท่ากันไปเลยอย่างเงี้ยถ้าทุน
อืม ก็บ่ถือว่าหลายดอกก็บ่ถือว่าหลายพี่เอาพอกันเลย
ไม่หนักก็ เน้นไปหนึ่ง ครับผม ครับ
หกคู่ บ่หลายดอกหกคู่
ถ้าบ่มักที่พี่ประกบคู่ให้สามารถจับเอาเองในตารางได้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อ FC เด้อนะคะเนาะเป็นแนวทางตัวเลขนะคะ
ครับ สวยงามอยู่ดอกพี่
ถูกผิดไม่ว่ากันเด้อ FC
ถูก
จ้าเป็น
มัน
ผิดไม่ว่า
แนวทางนะคะเนาะ
เป็นการคำนวณ ครับผม
แนวทาง
แนวทาง
แนวทางตัวเลขสวยอยู่พี่ ผมว่างวดนี้
ครับครับ
ครับ
ถูกผิดบ่ว่ากันเนาะเพราะว่าแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะอ้าย
ครับผม
อืม
ค่ะเอาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่กันอเนกเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะพี่จังใดก็รอลุ้นนำกันนะคะว่าเฮาสิหมานบ่นะคะงวดนี้เนาะ
ครับผม
จ้ะค่ะมีเพิ่มเติมจังใดก็แจ้งมาได้เด้อค่ะพี่ค่ะ
ครับของผมจะไม่มีครับมันก็เป็นไอ้นี่เลยพอปล่อยแล้วไอ้นี่เลยไม่มีเปลี่ยนกลับไปกลับมาแล้วคน
อ๋อ ค่ะก็คือ
ลงทุนไปแล้วเนี่ยโอ้โห เยอะจังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะแม่นแม่นค่ะแม่นความพี่ค่ะ
ก็รู้ครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางนะครับ จากเซียนกันนั่นเองนะครับพูดคุยกันสดๆนะครับ ครับตัวเลขแนวทางครับแคปหน้าจอไว้นำกับ FC ครับ ที่ฟันไปเม็ดเดียวด้วยครับ75แต่กะแนวทางประกบคู่ครับที่มี75 51 45 58 74 87แต่ว่าพี่กันอันนี้
8585บ่แม่น 58
โอ้ครับ85ครับเอาว่าผิดว่าผิดนะครับ
ลิ้นพันกัน
เซียนกันอเนกเพิ่นวงกลมไปที่75นะครับแล้วก็ชุด3ตัวบนครับสิมี4หางนะครับชุด3ตัวบน175 185 174 875ครับ4หางนะครับชุด3ตัวบนแต่พี่เซียนกันอเนกเพิ่นวงกลมไปที่185นะครับสำหรับ FC ท่านไหนนะครับบ่มักบ่ชอบที่พี่เพิ่นจับคู่ให้
ครับ
ครับเอาในตารางสี่เหลี่ยมนะครับไปประกบไปวิ่นกันเองได้เลยนะครับถ้าบ่มัก FC บ่มักนะครับเอาในชุดนี้ไป
อ๋อ
วิ่นจับเอาเลยนะครับ
ครับผม
เอาที่ว่าชัดเจนนะครับ FC เฮานะครับแนวทางตัวเลขนะครับวงกลมไปที่75เม็ดเดียวนะครับชุด3ตัวบนนะครับ185เอาแคปหน้าจอไว้นำเด้อครับ FC ครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับเอาสุดท้ายนี้นะครับขอให้ FC ทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ